คืนโลกสวยสู่สังคมกับปตท.สผ.ท่านผู้ชมครับ ประเทศเวียดนามตะวันออกติดทะเลจีนใต้ ประชากรของประเทศเวียดนามส่วนใหญ่เป็นเชื้อชาติกิง มีศิลปะวัฒนธรรมที่ผสมผสานระหว่างจีนและฝรั่งเศส อาหารขึ้นชื่อคือเฝอ อาหารประจำชาติคือแหนมเนือง ประชากร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าตนเองไม่มีศาสนา นอกนั้นนับถือลัทธิ เช่น ขงจื้อ เต๋า พุทธมหายาน มีผู้รู้หนังสือมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สื่อสารโดยใช้ภาษาเวียดนาม และใช้ตัวอักษรโรมัน มีการเติบโตทางเศรษฐกิจสูงเป็นอันดับสอง รองจากจีน เป็นผู้ส่งออกน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ มีแหล่งน้ำมันดิบที่อุดมสมบูรณ์ เมื่อเป็นเช่นนี้ ปตท.สผ.จึงได้ร่วมลงทุนในการสำรวจ พัฒนา และผลิตปิโตรเลียมกับประเทศเวียดนาม โดยส่งคุณจิรพงษ์ธราภพไปดำเนินงาน ซึ่งต้องพิสูจน์ฝีมือกันอย่างไรไปฟังกันเลยครับ
ก็ได้เริ่มชีวิตการทำงานช่วงแรกก็จาก Drilling Department เป็นวิศวกรการเจาะเข้ามารับผิดชอบในการเจาะของบงกชหลังจากนั้นก็ถูกย้ายไปทำงานที่เวียดนาม สาม ปี คือที่เวียดนามเนี่ยเนื่องจากว่ามีผู้ร่วมทุนอยู่ สาม เจ้าหลักๆ ทุกขั้นตอนต้องให้ทุกคนเนี่ยเห็นชอบ คนเวียดนามเขาก็รับทราบว่าเราก็สามารถขุดเจาะน้ำมันได้โดยมีประสิทธิภาพปลอดภัยเขามีความไว้ใจกับบริษัททางประเทศไทย งานที่เวียดนามในยุคแรกเนี่ยค่อนข้างจะยากมากในแง่ของหินก็แข็งหลุมก็ลึกกว่า คือที่เวียดนามเนี่ยเรามีแปลงชื่อ เก้าสิบสอง กับ สิบหกหนึ่ง ซึ่งโครงการ เก้าสิบสอง เนี่ยได้น้ำมันแล้วประมาณเกือบหมื่นบาร์เรลต่อวัน ปีหน้าก็น่าจะได้น้ำมันจากบล็อก สิบหกหนึ่ง ด้วย แต่ในขณะนี้ในประเทศเราเนี่ยปริมาณสำรองมันน้อย ก็สิ่งที่เราต้องออกไปทำงานกันข้างนอก ต้องจากครอบครัวไปเพื่อเราหาพลังงานมาให้กับคนไทยที่จะได้มีพลังงานใช้อย่างพอเพียงตลอดไปนะครับ
ยี่สิบห้า ปี ปตท.สผ.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม นักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย